คลิปนี้มีความติงต๊องอย่างมาก โปรดใช้จักรยานในการรับชม เมนูที่จะทำก็คือ แกงหยวกใส่ไก่
อะไรวะ ถอนเอาเลยก็ได้ เออ ตัด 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 ได้แล้ว ต้นกล้วย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำพริกแกงของแกงหยวกของเรานะครับ จะมีวัตถุดิบเป็นเกีย พริกแห้ง
เกลือเต๊อะ
เออ เกลือ แล้วก็รากผักชี แล้วก็มีกระเทียมนะครับ แล้วก็หัวจักไค หัวซังไค ตะไคร้ <laughs> ก่อนอื่นนะฮะ พวกเราก็จะใส่เกียร์ หาซ้อนแป๊บนึง โอ้ ได้แล้วครับ ซ้อนตักเกียร์
ถูกหลักอนามัย
เราจะใส่ประมาณนี้นะครับ
ปัญญาอ่อน
รสชาติกำลังพอดี
นี่ชิม ชิม
ไม่เอาครับ เดี๋ยวไตแดก เอาประมาณนี้แล้วกันครับ ใส่ตำพริกแกง ต่อไปนะฮะ เป็นหัวกระเทียม กระเทียม เอาอีก กระเทียมอีกลูกหายไปไหนวะ เอ้า ช่างมันแล้วกัน กระเทียมหายครับ เราก็จะตำกระเทียม
นี่กระเทียม
อันนี้ นี่นะครับ กระเทียมเม็ดสุดท้ายใส่ลงไป
แล้วก็ตำ
ตำกระเทียมให้แหลกนะครับ แล้วก็ใส่พริก พริกนิดเราจะเด็ดขั้วแห้งๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันติดฟัน เพื่ออะไรไม่รู้เลย รู้ต้องเด็ดอะ
A few moments later.
ไม่รู้สักอย่าง
นี่นะครับ เมื่อพวกเราเด็ดพริกครบแล้วนะครับ พวกเราก็ตำจนกว่าพริกเนี่ยมันจะแหลกนะครับ
เนาะ
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ตำเอียงข้าง ตำเอียงข้าง เออ เอียง เอียงมาข้าง ละเอียด เอียงมา
กำลังเอียงอยู่ไอ้
เบาๆ
ขอโทษครับ
เออ พอครกกูแตกจริง
ๆ โทษทีว่ะ กลัวครกมึงไม่แตกอะ
ยิ้ม ไอ้สัตว์ยิ้ม
กูต้องลำบากไปหาตัวเซ็นเซอร์มาอีก เสียงแล้วเสียงเป็ดปี้ปี เอาละครับ ละเอียด ถ้าเกิดว่าเป็นละเอียดประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็จะใส่รากผักชีลงไป
ใช่เหรอ
เออ ต้องใส่รากผักชีนะฮะ แล้วก็
ใช่ ใส่ตอนนี้เหรอ
เออ มันก็ต้องใส่ตำไปด้วยกันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ตำไปพร้อมกับหัวจักไค หัวซังไค ใช่ ดู YouTube มาตั้ง 3 นาทีเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
ลงทุนขนาดไหน
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว นี่นะฮะ <laughs> หัวจักไคของเรา หัวจักไคเราก็จะใส่ลงไป นี่ตำไปพร้อมกับรากผักชีนะฮะ ผักชีเนี่ยจะให้รส เอ้ย ไม่ใช่ให้รสสิ มันให้กลิ่นหอมกับแกงของเรานะครับ ตามต้มจืดตามอะไรเขาก็นิยมใส่กันนะครับ ต้มเนื้อบางทีก็ใส่ ส่วนขี้จักไคเนี่ย ส่วนจักไคเนี่ยเราจะใส่เพื่อเอากลิ่นของมันนะครับ กลิ่นของมันเนี่ยจะหอมโดดเด่นมากครับ
เราบอกเลย ก็มือข้างบังดิ
กูบังอยู่ กูบังกล้องอะ
เอาตรงไหน
เราก็จะตำจนกว่ามันจะละเอียดแหลกเหลวนะครับ
เอา
เดี๋ยวนะ
ไก่อะ
ไก่ เออ เดี๋ยวไปเอาไก่มา เดี๋ยวนะ นี่นะครับ เราก็จะตำ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว โอเค สำหรับตัวพริกแกงก็แค่นี้ครับ
นี่ครับ ไก่ อกไก่
อกไก่นะครับ พวกเราใช้ไก่ทั้งตัวไม่ได้นะครับ มันมีเหตุผลหลายอย่างเลย
ไม่มีตังค์
เฮ้ย เอาความจริงมาพูดดิ เศร้านะ พวกเรามีหลายเหตุผลนะครับ อันนี้หนังกับเนื้อเราจะแยกกันเพื่อให้มันง่ายต่อการทำ ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญกันด้วยนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญมาด้วยสองคน แต่ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพวกเราจะให้เขาชิมกันนะครับ ทุกคนต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเป็นใคร ซึ่งคนชิมทั้งสองคนนั้นก็ไม่ใช่ทั้งผมแล้วก็ตากล้องคนนี้ หม้อมา พวกเราจะผัดไก่กับพริกแกง
ถือดิ ถือดิ
ตากล้องไปหยิบหม้อครับ
หม้อเล็กนะ
หม้อไหนก็เรื่องของมึงอะ เลือกมาสักอัน เออ หม้อนี้ก็ได้มา เอาหม้อมา เอากล้องไป นี่นะครับ มันตั้งไว้บนผ้าเลย ผ้านี่ไว้ไหนวะ นี่เราก็จะ
เฮ้ย พี่ชาย มีอะไรคุยกันสิพี่
ไม่ให้กูทำอะไรก่อนเลยเหรอ เราต้องใช้น้ำมัน
ใช่เหรอ
เออ มันก็ต้องใส่น้ำมันลงไปเจียวไอ้ไก่กับเครื่องแกงนี่ก่อนนิดนึง
เหรอ
เออ ดูยูทูบ ดูยูทูบมาตั้ง 3 นาที
กูไม่ได้ดู
เกือบไปเจอพ่อแก้วแม่แก้วแล้วกู ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะมันเกิน หม้อมันหนักจังวะ
ก็มีหม้อเล็กแต่มันเอาออกไม่ได้
นี่นะฮะ เจ้าของบ้านโง่ก็เป็นแบบนี้แหละ
โอเค วุ้นเส้นแบบอ่อนละ
วุ้นเส้นนิ่มแล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมในส่วนของไก่ นี่นะฮะ พวกเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลย ระวังระวังด้วยนะครับ เขาต้องใส่เบาๆ
เบาพ่อมึงอ่ะ
เขาบอกให้เจียว เจียวด้วยเครื่องแกง แต่ตอนนี้พวกเราจะคนก่อนไม่งั้นมันจะติดนะฮะ แล้วก็
เฮ้ยเบาๆดิ
ใส่ลงไปเลย เบาจะตาย ผมว่าพริกพวกเราน้อยไปนะครับเนี่ย
พอแล้วพอแล้วแดกไม่ได้
เออใช่ลืมบอกไปนะครับว่าตากล้องของเราเนี่ยกินเผ็ดไม่ได้กากมากเลย
กินได้ควายแต่ไม่เยอะ อย่าดิเฮีย
แล้วพวกเราก็ต้องใส่อะไรอีกนะ คั่วไก่ให้พอสุกก่อนนะครับ
เฮียแสบจมูกว่ะเกลียดชิบหายคั่วพริกเนี่ย
หอมมากครับ
เฮียเกลียดชิบหายไอ้คั่วไก่ไอ้คั่วพริกเนี่ย
มันหอมมาก นี่นะฮะเราก็จะคั่วไก่ให้พอสุกเนาะน้ำอยู่ไหนวะโน่
อืม
น้ำลงไปครับเทน้ำใส่ไป นี่ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับท่วมไก่ก่อน พอครับพอพอพอ อีกไม่นานผู้ช่วยเชฟจะได้มาอยู่ในหม้อนี้แล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็รอให้มันเดือด ไม่ต้องรอให้มันเดือดหรอกครับก็พวกเราก็จะไปเอานี่นะฮะวัตถุดิบสำคัญเลยตัวเอกพระเอกของงานนี้หยวกกล้วย เอามาใส่
หยกหน้าหยกตามมึงอ่ะ
นะฮะ นี่นะฮะ ความพริกแกงใส่เพิ่มได้ไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันต้องรอหยวกกล้วยสุกก่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาตามเพิ่มดิ
โอเค กระเทียมอีกสักนิดพริกอีกเยอะ
ไม่
ๆไม่ ก็พริกมันเข้มข้น นี่นะฮะใส่พริก แล้วพริกเราก็จะเอามาอีกสักประมาณหยุมหนึ่งนะฮะ
ทำไมของเราไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาวะเนี่ยของเขาจะเป็นแบบ
เขา
สีขาวเลย
ใส่เยอะนะเขาใส่พริกเยอะนะ จริงๆ จริง
ไม่กูไม่ได้หมายถึงพริก หมายถึงไอ้หยวกอ่ะ
หยวกกล้วยเหรอ
ของเรามันยังมีสีเขียวอยู่เลยอะ
เออนะ อร่อย ใครกินก็กินกูไม่กินละงานนี้ ใครจะกินก็กินครับแต่ ทีนี้เราก็มาถึงตอนการปรุงรสกันแล้วนะครับ เราจะใช้ผงชูรสหรือว่าผงนัว
ไม่เห็นหน้ามึง
ใส่ลงไปนะครับ น้ำตาลนะครับ ประมาณนิดเดียวพอครับ แกงเราไม่เน้นหวานนะครับ แต่เน้นรสชาติโดดที่ความเค็มและความเผ็ด แล้วก็กลมกล่อมนะครับ รสดีนิดนึงครับ สักนิดนึง แล้วก็คนนะครับ หลังจากนั้นพวกเราจะใส่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ใส่วุ้นเส้นได้เลยครับเชฟ มึงกำวุ้น เอามานี่ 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 อ่ะ ไปนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ แล้วเราก็จะคนนะครับ คน คนอีก ให้วุ้นเส้นเนี่ยมันเข้ากับ ร่วงไปแล้ว เฮ้ย วุ้นเส้นติดขอบหม้อนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะต้มแบบนี้ไปสักพักนะครับ
A few moments later.
ดีนั่นน่ะ หยวกอะ ลองเอามาชิมสักอันดิ
เดี๋ยวขอลองชิมนี่ก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย อร่อย เป็นไปได้ อุ้ย โอเคนะครับ ถ้างั้นขั้นตอนการทำก็สิ้นสุดแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพวกเราจะตัดไปตอนกินกันเลย ไป
แซ่บ เผ็ด
คราวนี้พวกเราก็มาถึงในส่วนของการชิมกันแล้วนะครับ ช่วงแห่งการชิม มีแขกรับเชิญและหนูทดลองอยู่สองคนนะครับ เนี่ยครับ คนแรกนะครับ ชื่ออะไรครับ
พี่โลครับ
พี่โลนะครับ ม.5 เอ้ย ม.4
4
อันนั้นนะครับ พี่มังกรนะครับ จากชมรมบาส ม.4 เหมือนกันนะครับ ลองมาชิมกันเลยครับ ลองมาชิมแกงกันเลย มานี่ รู้สึกยังไงบอกได้เลยนะครับ คุณอย่าทำหน้าแบบนั้นสิครับ มันอร่อยแน่นอน
เดี๋ยว เราต้องรีวิวหน้าตาก่อน หน้าตา
หน้าตาเป็นไงบ้างครับ
เหมือนมันจะแบบ ถือว่าได้อยู่นะ แต่
นี่ก็เคลียร์อย่างเดียวเลย
แต่นะ แต่ เกากล้วยนะครับ กูมาหาเนื้อไก่อะ
เนื้อไก่อยู่ข้างใต้ครับ เนื้อไก่อยู่ข้างใต้
นี่เนื้อไก่ เดี๋ยวชิม
นี่เห็นไหม มีเนื้อไก่
เนื้อไก่ ที่เหลือเกากล้วย
วุ้นเส้น
อุ้ยเหี้ย
กำเนิดขออนุญาตนะ
มันอย่าพิงเยอะ มันปิ้น <laughs> อดแดก
สีเขียว ลอง
ชิม
มันจะชิมยังไง ชิมไก่ก่อน
จ้อนก็มีครับพี่
ตัวที่กูเป็นคนบ้านเหนือ กูชอบใช้นิ้ว
แล้วก็กูใช้นิ้วมัน
เป็นไงบ้างครับคุณฮีโร่
รีวิว
ไก่สุก
ไก่สุกสุกมาก อร่อยเลย
ต่อไปชิมน้ำ
ชิมน้ำซุป ส่วนรวมของรสชาตินะครับ
อร่อย
Oh my god
ไป มาเนาะ
แข็ง
อ่ะคุณกินผิดอันครับมันต้องกินอันยาวๆที่เพิ่งใส่ลงไป
ฟิว
เปื่อยได้ เพราะว่ามันต้มเหมือน
ยังไม่สุกใช่ไหมครับ แสดงว่าต้องต้มนานกว่านี้
ต่อไปลอง
จิบกะเพรา
ใส่ทุกอย่างลงไป
ต้องชิมวุ้นเส้นก่อนว่าวุ้นเส้นมึงอะ
เอา
ทุเรศแค่ไหน
เอาซ่อมก่อน
ละลายในปาก
เอาซ่อมก่อน
ภาพรวมทั้งหมดอะ มึงกี่คะแนน
เดี๋ยวซิมา
ภายนอกก่อน
นอก
แค่รูปร่างหน้าตา
กูเจ็ด
ไม่เท่าไหร่ครับ
แต่รสชาติแล้ว
กูคือ6
รสชาติล่ะครับ
ส่วนเนื้อไก่อะ กู7
กลัวมึงเจนกัน
ส่วนน้ำซุปอะ ผมประมาณ8
สุกมาเริ่มชิมเลย
น้ำซุป8
กูงกไม่ชอบ
เอา
เจม
ไม่ชอบจาง
และไอ้ที่มึงใส่น้ำปลาไปก่อนได้
กับมึงชอบไง
ก็มึงตั้งใส่อ่ะมึงก็ใส่แน่
แล้วแม่กูบอก
อ่ะ
กำ
หยวก
อยู่ ขอโทษ
มือศูนย์
มันสุก
ซุก
ศูนย์
มีสีเขียวด้วย
เอาตรงไหน กูคือตีลบ1
หยวกติดลบ
มึงเอาตีแข็งแข็งมามึงพอชินนึกว่า
อันนี้เบก
แค่นี้ แค่นี้
โอ้โห
แม่งยังแข็งอ่ะ ก็กูจะบี้ได้อ่ะ แล้วพอนี่เหรอ อ่อนนะ
แต่บะซุก
บะซุก เปย อ๋อเหรอ เนาะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอสเดสกว่าเนาะ
แล้วเส้นมา
ส่วนเส้นก็
กูกลัว
เหมือนเส้นมึงยังสั้นอ่ะ
มันแหลวระวังคน
ก็ถือว่าดีละเส้นกูประมาณ
กูเจ็บ
เพราะว่า เส้นมึงอ่ะ หนักเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยนี่ใส่ไปสองซอง
สองซอง
ใส่ไปสองซอง
ประมาณนั้นเลย
จะดึงก็ยากแต่ตอนเคี่ยวนุ่ม
โอ้โห นมแต่แม่งเหนียว
เอ้า อะไรคือนมแล้วเหนียววะ
ก็คือตอนมันนี่ไง
ตอนสองคนมันนุ่มๆ ถ้ามันเหนียวแล้ว
รวมๆ ก็กลางๆ อะ
เอาไงคือ
กลางติดลบ
คะแนนรวมทั้งหมดอะ กูหื้อ 4
กูวะ
กูหื้อตัวแล้ว
กู 4 เหมือน เพราะว่าเกือบละ ถ้าหยวกมันดีนะ เวลาห้า มาห้ากับหก
ถ้าหยวกมึงดีอะ กูหื้อ 6 เลย แต่เสียดาย แม่งแข็ง แดกบ่ได้
บ่สุก
บ่สุกแหม
เอาอันเปลือกนอกมาใส่
ฝากคือกูสิง ฝากกูสิงนะครับว่า เวลาที่เราเนี่ยกับข้าวอะ บอกน้องเปิ้นตั้งใจเยียะเต๊อะ แม่งบ่ลำ ขนาดรุ่นปี้ต้องมาจ้วยเยียะกับข้าวอะ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย